แกะ
โลนึงเหรอ ท่อนหางเนาะ
ใช่
ท่อนหางแพงกว่าเพิ่งรู้เนี่ยเพราะว่าได้เนื้อเยอะ
หัวถูกกว่า ว่าหัวมันถูกกว่า
เพราะว่าได้เนื้อเยอะ
เดี๋ยว
ต้องหมดเพราะเดี๋ยวใส่กะทิอีกเยอะอะ
ใช่
เปิดคลิปนี้มา เจ๊อ๊อดหางกะทิลงหางหรือหัว
หางที่ร้านจะเน้นหางก่อนนะ
หางลงฮะ เดี๋ยวเมนูนี้
จานอยู่ว่างของหมู อย่ามาอยู่ใกล้เอาถุงอย่างเดียว
ขอหมู อึ๊บ เอาหมู <laughs> เราก็ยกหมดเลย <laughs> นี่ เมนูนี้ก็คือหลนปลาอินทรี
ร้อนไปอินทรีย์ใช่
แต่ทำไมหยิบหมูเนี่ยปลาอินทรีอยู่นี่ปลาอินทรีป่นมาแล้วเนี่ย
นี่ไง อ๋อทอดไว้ตอนกลับบ้านอ่ะเมื่อวาน
ทอดไว้แล้วก็ยีไว้แล้วเพื่อประหยัดเวลา
ใช่ โอ้ยทำมาทอดตอนเช้าไม่ทันเลยนะ
วันนี้ก็มี FC มาเยี่ยมชมโรงถ่ายของเราฮะสวัสดีครับน้องอะไรครับ
<laughs>
น้องเบสครับที่จริงทักทายกันมา2คลิปแล้วล่ะแต่นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเผื่อคนเขามาเจาะดูแค่เมนูนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเขาหาว่าไม่ทักทายไม่บอกชื่อบอก
เนี่ยเอา
กลเม็ดเคล็ดลับก็คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะใส่หมูไปต
ใส่หมูลงไปกับกะทิ
อนที่ยัง
จีให้มันแตกใช่อย่าเพิ่งไม่ต้องให้กะทิเดือดนะ
ใช่ใช่ นี่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นลูกๆหมูอะ
เห็นไหม เขามีเทคนิคทุกอย่างก็มีเทคนิคถ้าใส่ตอนร้อนก็เป็นก้อนน้องเขารู้แล้วล่ะเพราะว่าเขาดูติดตามเราประจำ
มันจะเป็นก้อน
<laughs> บอกแต่ต้นคลิปนะฮะเพื่อนๆเบอร์โทรศัพท์เจ๊อ๊อดเนี่ยผมไม่ต้องขึ้นตัววิ่งแล้วหลังจากเจ๊อ๊อดทำป้ายไวนิลมา ลูกสาวเจ๊อ๊อดเขาทำด้วยนะสนใจก็
ใจสั่งได้นะจ๊ะ
โทรมาขอเบอร์เจ๊อ๊อดแล้วกันเบอร์ลูกสาว
จ้ะ
วันนี้มีปลาสลิดทอดแล้วก็มี ปลากระบอกเนาะทีแรกผมนึกว่าปลาจวด
ปลากระบอกปลากระบอก ปลาจวดไม่มี
ปลาจวดไม่มีวันนี้เอาปลากระบอกมาทอดเลยเล่นของแพงซะด้วย
ช่วงนี้ปลาจวดหายาก แต่ปลากระบอกก็อร่อย
นี่ ไปดูปลาทอดกันเดี๋ยวบอกปลาทอดแล้วปลาทอดอยู่ไหนนี่อยู่นี่ฮะ
หมูใกล้สุกเราก็ถึงจะใส่
แต่ปลาสลิดสุกแล้วเดี๋ยวได้ปลาสลิดอันนี้นี่ปลากระบอก ปลากระบอกแดดเดียว
เนี่ย ทุกอย่างอย่างเงี้ยจานต้องซอยนะเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยดูดิ
มาดูเครื่อง
นะเนี่ยต้องซอยเอง
วันนั้นคนถามใส่อะไรมั่งนี่ไง
เนี่ยใส่พวกเนี้ย
ต้องปั่นไหม
ไม่
ไอเมนูที่เอาไปปั่นนั่นทำอะไรเนาะ
ซอย
วันนั้น
ลืมไปแล้วอะ
เครื่องปั่น
จำได้คั่วกลิ้งปั่นอ่ะไม่ใช่หมูผัดพริกขิงปั่นปั่น
แต่อันนี้ก็เดี๋ยวนี้เมื่อวานทำไปร้องไห้ไหม
นั่งร้องไห้คนเดียว
นั่งหั่นหอมซอยแล้วร้องไห้เลยน้ำตาไหล
ไม่มีคนช่วย
<laughs> ดูดิเนี่ย
ไม่มีคนช่วยร้องไห้
เราใช้หอมไทยนะเดี๋ยวใช้หอมอื่นไม่อร่อย
ใช่
ใช่หอมแดง
หอมแดงหอมไทย มาบ่อยๆถ้ามาบ่อยๆจะทำกับข้าวเป็นนะมายืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวทำเป็น
สักวันละชั่วโมง
วันละเมนูก็ยังดี
แต่หนูทำกับข้าวไม่เก่ง
แล้วเดี๋ยวพอดูไปเนี่ยก็จะง่ายแล้ว ไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้สูตรตายตัวคือเราแบบชอบแบบไหนเราก็ชิมแบบนั้นเราก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยอะไรใส่อะไรคือของกินได้หมดเราก็ใส่รวมๆกันก็ได้
ใช่
นี่ยังอยากจะผัดสามเหม็น
เออใช่ ถ้าวันไหนทำแล้วไม่โทรเรียกมานี่มีเคืองนะ
มีเครื่องนะ ถ้าเกิดมันเกิดได้วัตถุดิบแล้วก็
บางคนเขาเรียกสามฉุน
นั่นแหละสามเหม็นง่ายกว่า
มีอะไร
มันไม่น่าฟังเนาะ
มีอะไรสตอ
สตอกระเทียมโทนแล้วก็ชะอม
จอแล้วก็
ชะอมใช่ผัดกับวุ้นเส้น
ผัดกับวุ้นเส้น
เออเดี๋ยวล็อตต่อไปเดี๋ยวเอาแหนมมาให้ตอนนี้รอล็อตที่ทำแหนม ก็คนเขาดูที่เราไปเที่ยวอ่ะแหนมวุ้นเส้นผัด
แต่ เราไม่มีผักหวานอย่าเอามาเลยจาน
ผักหวานนั่นน่ะเขาขโมยเด็ดมาใส่เฉยๆตามสูตรมันไม่ต้องใส่ก็ได้
จะเดี๋ยวไว้ทำนั่นแหละสามเหม็นดีกว่าอาจารย์
สามเหม็นดีกว่าเนาะ
ดีกว่าไหม
แต่เดี๋ยวเอาแหนมมาให้อยู่ดีแหละเดี๋ยวเอาแหนมมาให้เอาไว้กินหรือว่าเอาไว้
ไม่เป็นไร
ทำกับข้าวก็แล้วแต่
ชิมแล้วรู้รสชาติแล้วว่ามันอร่อยก็โอเค
อืม กินดิบครั้งแรกป่ะที่ไปเที่ยวเนี่ย
ใช่ ใช่
อืม กลับมาเมนูเข้ารัวๆเลยอ่ะ ไม่ใช่เมนูเข้าออเดอร์เข้า
ไหนกินแหนมแม่บางคนรู้
ออเดอร์แหนม
อะไรมี FC จากอุดร
จ้ะ
สั่ง20ห่อ
เออเมื่อวานโทรมา
โทรมาไหม
เมื่อวานโทร
ใช่เขามีไลน์ออกร้อนไง
อ๋อโทรมาหาเจ๊อ๊อดก่อน
ส่งไลน์มา
ส่งไลน์มาแล้วเจ๊
ส่งไลน์ว่าแบบสั่งแหนม20ห่อ
อ๋อมาสั่งกับเจ๊อ๊อด เจ๊อ๊อดก็เลยต้องว่าต้องไปสั่งครูตั๊ก
ไม่ก็ยังไม่ได้นะส่งมาออนทุกอ่านเมื่อกี้เนี้ยยังไม่ได้ตอบเขา
อ่า ไม่รู้เจ้าเดียวกันเปล่าเจ๊อ๊อดก็ตอบไป
อุดรนะ
เออมีเห็นมีอุดรโทรมาแต่ไม่รู้เจ้าเดียวกันหรือเปล่าไง
น่าจะใช่เขาชื่อเฮียเว้งอ่ะ
อ่า
ให้เบอร์ด้วยแต่ออส
แต่ผมให้เขาคุย
เคยส่งกายศาสตร์ให้เขาแล้วนะ
อืม
เขาซื้อกายศาสตร์เยอะอ่ะเราส่งไป
เห็นครูตั๊กพูดในโทรศัพท์จากอุดรเหรอคะอ๋อจากอุดรเหรอคะเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนเนี้ย
ใช่ใช่น่าจะใช่ แกดีแกไปทั่วโลกแล้ว
เออ
คนนี้นะ เมื่อก่อนเขาก็คนอยู่แถวนี้แหละ แล้วเขาไปซื้อที่ซื้ออะไรก็เขาถึงบอกนะถ้าไปอุดรไม่ต้องหาที่พัก
อ๋อครับ อ่า
ไปบ้านเขาได้เลย
งั้นก็อีกทริปหนึ่งนะ ที่เจ๊อ๊อดจะหาเวลาไปเที่ยวก็จะพาไปอุดร <laughs> เดี๋ยวกลายเป็นตอนนี้เจ๊อ๊อดไม่ได้ทำกับข้าวแล้วเที่ยวแล้ว
ไม่ใช่ต้องจะเที่ยวอีกเดี๋ยวว่า FC อะไรกันนะ เที่ยวแล้วติดเครื่อง
นี่แล้วมีคนเขาบอก FC เขาบอกมาบอกว่า ก็ไม่ยากนี่เจ๊อ๊อดกลัวขาดรายได้ เก็บบัตร ให้ไปเที่ยวนะให้เก็บบัตร
ไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพไม่เอา
ให้ซื้อบัตร อ่ะน้องว่าไง
ไม่เอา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 
น้องว่าไง
พร้อมค่ะหนูพร้
ไม่เอา
ถ้าได้ไปเที่ยวด้วย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้เก็บบัตรว่าซื้อบัตรไปเที่ยว
อ๋อ
เก็บบัตรว่า
ใครจะไปอะไรเงี้ยเหรอ
มาเก็บบัตรไม่ได้เก็บบัตร มาหารกันแล้วให้เจ๊อ๊อดทำกับข้าว
ใช่
อ๋อ
คือคนไปเนี่ย
คือมันทุกอย่างมันต้องมีต้นทุนอะนะ
คนไปอ่ะเขาก็อยากชิมฝีมือเจ๊อ๊อดใช่ไหม ตอนนี้ถ้าไปกันเยอะๆเอาแล้วเจ๊อ๊อดต้องหรือผมต้อง มาจ่าย แล้วเกิดไปแค่สักครึ่งร้อยอย่างเงี้ยโอ้ยเราก็ต้องทำประมาณนี้แล้วอะเนาะ
ขนาดไปงวดที่แล้ว10 กว่าคนก็จ่ายไปหลายตังค์เหมือนกันนะ
ใช่ หารกันนี่แหละขนาดช่วยกันนั้นนะ
ถ้ามีอีกรอบหน้าเนี่ยไม่พลาดแน่
<laughs>
ขอไปด้วย
คือ FC เขาบอกอย่างนี้ก็บอกว่าจะเมนูอะไรแล้วเจ๊อ๊อดก็ทำรายการว่าจะต้อง หม้อเนี้ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ทำ3อย่างถือว่า3อย่างเป็นเงินเท่านี้ แล้วก็บอก FC สมมติว่า FC มาหลายคนมันก็หารน้อยอย่างเงี้ยก็คือเอาไปหาร ช่วยกัน
อาจารย์สอนคณะอะไรนะคะ
ครับ อ๋อผมไม่ได้สอนแล้วฮะเป็น ผม อยู่ที่พาณิชย์และดำเนินจ้ะ นี่ลงนี่
จาก
<laughs> นี่
ใส่ปลา
ใส่ปลา
นี่ดูดิปลาโลหนึ่งนะเนี่ย
นี่เมนูนี้จะเร็วแล้ว
ปลาโลหนึ่งนะเนี่ย แกะ
โลนึงเหรอ ท่อนหางเนาะ
ใช่
ท่อนหางแพงกว่าเพิ่งรู้เนี่ยเพราะว่าได้เนื้อเยอะ
หัวถูกกว่า ว่าหัวมันถูกกว่า
เพราะว่าได้เนื้อเยอะ
หนูนึกว่าจะลงไม่หมด
ต้องหมดเพราะเดี๋ยวใส่กะทิอีกเยอะอะ
ใช่ โลละ600อ่ะ
โลละ600นี่กี่โล
โลหนึ่ง แกะได้เยอะนะเนี่ย
โลหนึ่ง หม้อนี้เฉพาะปลา600
หมูอีก
หมูอีกกี่โล
500
หมูอีก500
แล้วไอ้กะทิอีก
พันเมตร
1,100เครื่องกะทิเท่าไหร่
ก็บอกแล้วพวกเนี้ย กะทิ
200
2 โลครึ่ง200 250
สัก 1,400ได้ละมั้งคะ
ใช่ใช่ แล้วตักถุงละเท่าไหร่
50ค่ะ
ถุงละ50ถุงละ50กี่ถุงถึงจะได้1,400
เออ
เอาเหอะแบ่งๆกันไปนะ
คุ้มกับการรอไหม <laughs>
หนูบอกว่าวันนี้หนูรอเลยอย่างน้อยต้องได้สามเมนูกลับบ้านถ้าไม่งั้นหนูไม่กลับ
จริงๆไม่ค่อยทำหรอกนะไอเนี้ยเมนูเนี้ย
เออ แต่เดี๋ยวเจ๊เขาไม่ได้มีผักเคียงให้นะเพราะว่าน้องหลบทางหลบทาง
ชอบอะไรก็ซื้อเอา
เพราะ ว่าจะมีผักอยู่แถวแถวนี้แล้ว
เนี่ยก็ใส่หัวกะทิ
เพราะว่าแต่ละหัวลงเพราะว่าแต่ละคนก็จะชอบผักไม่เหมือนกัน ล้างก้นถังเพราะความเข้มข้นของกะทิ
ได้ ได้
เพื่อนๆก็อย่าว่าคลิปซ้ำนะฮะเพราะว่า เหมือนกับ ก็ FC บอกเองอ่ะแม้แต่น้องที่มาชมเนี่ย
นี่
บางที นี่อีกอ่ะ
นี่เฉพาะหัวนะเนี่ย
ใช่ข้นๆเลย บางคนก็เปิดฟังเราคุยกันเนาะ
หนูชอบหนูเปิดทิ้งไว้ทั้งวันเลย
บาง <laughs>
เนี่ย บางคลิปแบบดูวนอยู่อย่างนั้นห้ารอบหกรอบก็ดูวนไปอยู่อย่างนั้น
นี่ ใช่ ฮะ เนี่ยยอดวิวขึ้นเพราะน้องนี่แหละ
ชอบจังแบบเจ๊แกแบบพูดเพราะอะค่ะพูดเพราะเราก็แบบ
ฮะ
บ้านๆไงเราคนบ้านนอกมันก็อย่างนี้แหละเนอะ
คนบ้านนอกคน คอนทม
ไม่ได้เด็กเทพ
แต่บางคนบ้านนอกแบบจะพูดมันไม่น่าฟังอ่ะแต่เจ๊อ๊อดพูดมันน่าฟังอ่ะมัน
เออ
ฟังไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
เหมือน
คนนครปฐมกับคนสุพรรณคุยกันตีสามมายืนคุยกันหน้ากระทะ
คนไม่รู้ว่าจะออสน่าจะติงต้องอะ พูดแล้วหัวเราะพูดแล้วยิ้มเอามันเป็นอย่างนี้ของเราเป็นอย่างนี้
เอออ่านคอมเมนต์ใช่ไหมเขาบอกชอบดูเจ๊อ๊อดพูดไปยิ้มไปหัวเราะไป
คนบอกไม่มีเรื่องเหรอในสมองมีเรื่องเครียดไหม
เป็นอัธยาศัยคน
ก็มีนะแต่เราจะ
ใช่
ไม่ต้องให้คนอื่นรู้อะนะ
อืม
รับบทหลายอย่างเลยเนี่ย
ใช่
ตอนนี้กำลังนั่นช่วยพระนะที่อายุ100 กว่านะ
หลวงเตี่ยใช่ไหม
แกป่วยแกแบบ จิตเหมือนกับ จิตตกหมอทก แบบหมอทุกหมอทักแกว่าแกเป็นโรคเยอะไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ย
ก็เลยจิตตก
ใช่
คนป่วยไงก็เลยเครียด
ใช่แล้วก็โทรมาหาว่านาตี 2ตี 3เขาจะโทรมาเลยนะเฮ้ยกูไม่ไหวนะปวดนู่นปวดเจ็บนี่อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าหลงเตี่ยหลงเตี่ยเข้าใจไหมว่าหลงเตี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่าไปเชื่อหมอแล้วเขาก็
อ๋อ บางทีไอ้จิตใจมันพาร่างกายเนาะ
คุยอ่ะ ใช่ใช่เขาจิตตกของแบบกินยานอนหลับ2 เม็ดยังไม่หลับอ่ะเขาบอกหนูบอกหลงเตี่ยไม่ได้แล้วนะ
เออ
หลงเตี่ย
คือ ก็นี่ไงเขาก็เนี่ยตัวอย่างยืนอยู่ตรงเนี้ยเจ๊อ๊อดเนี่ย ไม่มีโรคอ่ะที่เราตอนนั้นผมถามเบาหวานเป็นไหม ไม่เป็นความดันไม่มี เพราะว่าแกยิ้มแย้มแจ่มใสพูดดี ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มีไม่มี
อายุขนาดนี้
แล้วก็เตี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ออสเลยบอกมันก็เลยไปบอกหลงเตี่ยจะบอกความจริงหลงเตี่ยนะออสไปคุยกับหมอมาแล้วจริงๆออสไม่ได้คุยกับหมอหรอกแต่อยากให้แกสบายใจเหมือนกับเรามุสาว่าเราพูดไปอย่างเงี้ย
เบาหวานไม่มี อืม อ่า
จะบาปไหมแต่ออสก็คิดว่า
แต่ต้องการให้สบายใจ
ใช่ แต่ ไอ้เรื่องเจ็บปวดอะไรก็คืออายุ100 กว่ากระดูกกระเดิกมันก็ต้องเป็นบ้าง
อ
ก็ตามวั
อะใช่ไหมก็เล
ื
ย
ยออสก็บอกออสไปคุยกับหมอมาแล้วหลงเตี่ยหลงเตี่ยไม่มีโรคอะไรเลยพูดจริงเหรอจริงเหรอหลงเตี่ย
ม อืมอืม ใช่
งั้นกูดีใจนะเนี่ย
เออ
เปลี่ยนคนละคนเลยอ่ะ
ได้บุญเจ๊อ๊อดได้บุญ
ใช่แต่เราก็คิดว่าเราทำแล้วเราไม่บาปไม่ได้
ไม่ถือว่าเป็นการรักษาเป็นการช่วย
เขาจิตเขาไงเขาคิดแบบหมอทักว่าเป็นโรคไตอ่ะ
ใช่ กูก็เป็นเลยกูก็
อาจารย์ โอ้ยเขากูไม่ฟอกไตนะกูยอมตายอะไรต่ออะไรเขาก็พูดนะเขาบอกมันทรมานนะเขาว่า
อื ม
ออสก็ไม่รู้ว่าถ้าฟอกไตทรมานไม่ทรมานออสก็ไม่รู้หรอกออสก็เลยมุสาไปอ่ะบอกว่าหลงเตี่ยหลงเตี่ยไม่มีโรคประจำตัวเลยนะ
ไม่ได้มุสาหรอกถือว่าเป็นการบำบัดถือ
ดีใจใหญ่เลย แล้วนี่2-3 วันไม่โทรมาเลยนะคะ
ไม่โดนหาย
หาย
หายเออเห็นไหมได้บุญ
ดู
ถือว่าเป็นการบำบัด
ไม่งั้นแกโทรมา มึงมานี่เลยมานี่เลยกูจะไม่ไหวแล้วอะไรต่ออะไรโอ้ยเราก็นะ ลูกเต้าก็ไม่
<laughs> เอางี้เจ๊อ๊อด เอาไปเปิดคลิปช่องเจ๊อ๊อดอะ ไปเปิดคลิปให้หลวงเตี่ยดูเขาจะได้ลดการโทรหาเจ๊อ๊อดวะ
ก็ได้เห็นไหมที่เราไปกันอ่ะเขาก็โทรมาแล้ว
ใช่ ก็โทรหาแต่เช้าเลย
โทรมาเลยเช้ามืดเลยเขาจะยังไม่รู้จะปรึกษาใครนะ
เพราะนั้นไปสอนให้ หลวงเตี่ยให้ท่านเปิดดูคลิป
เขานั่งกรรมฐานก็แล้วอะไรก็แล้วบอกหลวงเตี่ยต้องทำใจนะคนเราอายุป่านนี้แล้วมันก็ต้องมีเจ็บค่ะ
เจ๊อ๊อด ช่องโดโด้พาเที่ยว
ใครได้ป่วยเป็นเรื่องปกติ
ชิมละ เสร็จแล้ว โอเคไหม
จะไม่งง
ต้องลดยังไง
ต้องเปรี้ยว
หนูว่าหวานเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวกับหวานพากันไป
อ้าว
อันแต่เจ๊อ๊อดอ่ะเขาจะเปรี้ยวนำ ถ้าตามสูตรโบราณเนาะ
คนเปรี้ยวคนเปรี้ยว
รสใช่ไม่รสกรุงเทพไง
ใช่
รสกรุงเทพ
แต่ว่าคนสมัยเนี้ยกินหวานกันไงก็เลยว่าโอ๊ยหลนหลนอะไรก็จะหวาน
ค่ะ
โอ้ยบางคนหล่นจะเปรี้ยวอะนะ
หวาน
หวานมากเลย
แต่ว่าสูตรโบราณจริงๆอ่ะเขาจะไม่หวานเนาะ
ไม่รู้อ๋อจะไม่ชอบหวานอะ
ใช่
สไตล์ตัวเองไม่หวานก็ไม่ชอบหวาน
แต่มันกลายเป็นว่าพอ คนกินหลนแล้วก็เปรี้ยวเอ้ยหวาน แต่ว่าถ้ารสชาติโบราณเนี่ยเขาต้องเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวาน ก็มาลองชิมดูฮะเพื่อนๆถ้าเคยหลนหลนพอกินหลนแล้วก็เจอหวานอย่างเงี้ย มาชิมของเจ๊อ๊อดว่า
ทำบุญกับคนมั่งกับพระมั่งไปเรื่อยเฉอยนะเท่าที่เรามีกำลัง
ชอบจัง
ทำไปเรื่อยๆเนาะ
เออใช่
ทำไปเรื่อยๆ
น่ารำคาญไหมช้าเนาะ
ไม่อ่ะไม่ช้าเลยมันดูแล้วมันเพลินดีอ่ะ
ใช่ คือผิดกับที่ผมไปถ่ายทำที่อื่นเนี่ยมันจะชงเชงชงเชง
เออ
ควันขโมง กระทะนี่ไฟพลึบพลึบขึ้นมา แต่ที่นี่จะไม่เป็นอย่างนั้นนะเลยไม่ละไมเหมือนแม่พลอยทำกับข้าวอ่ะ รู้จักแม่พลอยไหมเนาะ
พลอยสีแผ่นดินใช่อ่าฮะ
สี่แผ่นดินนะนี่เห็นไหมดีใจ
นิยายเหรอ อ๋อแล้วไม่เคยดูทีวีไม่เคยอะไรเลยโซเชียลดูไม่เป็นไม่เคยมีเวลาเลย
ดูไม่เป็นเลยดูคลิปตัวเองมั่งเปล่า ก่อนนอนดูไม่จบหลับก่อนโทรศัพท์หล่นใส่หน้า
น้อย มันที่เจ็บเลยอ่ะเจ็บเลยโทรศัพท์นี่เจ็บนะ
หนูยังตั้งมาเป็นปีๆหนูมองดูสะอาดสะอ้านดีจัง
<laughs> จ้ะ
ขายกับข้าวมา
โทรศัพท์หล่นใส่หน้าเลย <laughs> รู้นึกภาพเจ๊อ๊อด คือคนเราพอตอนพักอะเนาะก็จะหยิบโทรศัพท์มาอ่านคอมเมนต์มีใครนินทาเจ๊อ๊อดยังไงเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
มาเมื่อวานครั้งแรก
ใครนินทา
ได้แล้ว
ที่ได้เจอเลยแล้วก็มาครั้งนี้
ก็มาเจอที่ร้านได้
ครั้งที่สองแล้วก็คงอีกนานกว่าจะได้มา
อาจารย์บอกใครนินทาก็มาเจอที่ร้านได้
ใช่ ใครนินทา
ห่อนะคะแล้วก็อันที่สอง
จ้ะ
อย่างละสองทุกอย่าง
มาที่ร้านเลยเจอตัวเป็นๆดีกว่าอย่านินทา
ได้แล้ว สมกับที่รอคอย
อย่านินทามาเจอตัวเป็นดีกว่า
ปลาสลิดปลาสลิดวันนี้มี ปลากระบอก เสร็จแล้วเสร็จแล้วหอมฟุ้งเลย
สันสวยไหมเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะเลยเนาะ เนี่ยไอเนี่ยไม่ได้เยอะเลย
ใช่ ตั้ง1,000 กว่าบาทต้นทุน
ใครจะรู้มั่งเนี่ย อร่อยแล้วนะ
ใช่
อยากใส่อะไรอีกอะ
ปรุงตอนนี้ก็คือ
อยากได้เปรี้ยวอีกอะ อยากกินเปรี้ยว
แล้วเห็นบางคนเขาใส่ไข่เจ๊อ๊อดเป็นไง
นั่นเต้าเจี้ยวหลน
มัน เต้าเจี้ยวหลน ถ้าเต้าเจี้ยวหลนต้องใส่ไข่
ให้สีสวยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่อ๋อไม่ชอบไข่
ให้สีสวย แต่สีสวยนะเจ๊อ๊อดก็เข้าใจเลือกพริกเนาะ
อืม
สามสีเลยเป็นไฟเขียวไฟแดงเลย
ใช่ใช่
แดงเหลืองเขียว นี่ถ้าพริกสีไม่ครบก็ไม่ทำใช่ไหมนะ
ใช่ต้องอย่างนี้เลยต้องอย่างนี้เลย
ต้องสีอย่างนี้ เรียบร้อย FC ที่มาตั้งแต่ตี 4ก็สมปรารถนา
รอจนได้
นี่ตี 4:30เนี่ยเสร็จทุกเมนูแล้วนะตี 4:30ประมาณ 8-9 โมงก็ไม่น่าจะเหลือ
ได้ผัก ดองไปด้วยแบบ
ยังดียังได้นะ
ทำอะไรไม่เป็น
เอาไว้ตอนซื้อไก่ต้มน้ำปลาแล้วค่อยมาซื้อผักดอง <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลอง
น้องเอาถั่วมา
เอาสักครึ่งโลก็ได้ค่ะโลเท่าไหร่
นะ ครึ่งโล60จ้ะ
เดี๋ยวจะลองสูตรของ น้องเขามั่งว่าไก่ต้มน้ำปลา กินกับผักกาดดอง อร่อยเนาะ
ไก่ต้มน้ำปลาเหรอ
ไก่ต้มน้ำปลาแบบที่เขาให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาใช่ไหม มีเจ้าประจำไหม เราไปซื้อเดี๋ยวจะตามไปซื้อมั่ง
ชื่อเขา
เพราะว่าบางทีเห็นอยู่ตามทางเวลาเดินทางอ่ะจะมีเขาขายอ่ะเห็นบางทีกลัวว่าอยู่ริมถนนจะฝุ่นเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรียบร้อย
ถ้าซื้อก็จะซื้อเจ้าประจำ
แล้วกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ผักกาด ตัดเลี่ยนด้วย
ตัดเลี่ยนใช่
เสร็จแล้วลูก
งั้น
ไหมคะ
ได้เรียบร้อยงั้นก็ เจ๊อ๊อดคิดตังค์น้องหน่อย
300 500 560
จ้ะ
นี่ถ่ายน้องนี่ไปออกคลิปให้ยายดู
<laughs>
คนที่ซื้อนี่ใครอ่ะที่ฝากซื้อ
ซื้อให้ยายแล้วก็
ยายนะเขาดูคลิปประจำ
อืม
เขาไม่มาแต่ให้หลานซื้อ
แข่งกับเจ๊ติ๋มและเจ๊อ๊อดตักแกง โอเคงั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ หลนปลาอินทรีกับการมาคุยกับเจ๊อ๊อดตอนตี 4เจอกันคลิปต่อไปครับเจ๊อ๊อดสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ
น่ารัก
ขอบคุณที่มาเยี่ยมกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวไว้ดูคลิปนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวมีแล้วโทรไป โอเค
อืม